ไขชักโครกนะ ตอนนี้คือชักโครกมีปัญหาเนี่ยเห็นไหมกล้องเข้ามาใกล้ๆ คือตอนนี้ชักโครก มีการรั่ว ไม่รู้ว่ารั่วจากท่อส่งน้ำหรือว่ารั่วจาก ตัวน้ำทิ้งนะ อันดับแรกเลยเราจะทำการทำความสะอาดก่อนนะ ทำความสะอาดออกก่อนเนี่ย งานกระเบื้อง เนี่ยนะ ดูไปก่อน ไม่รู้ว่ามันรั่วจากอะไรนะ ยังหาสาเหตุไม่ได้ แต่เราก็ต้องแก้ไขให้ดู ยาแนวไม่รู้ช่าง บริษัทไหนนะเนี่ยใช้ยาแนวเป็นซิลิโคนอ่ะเนี่ย เวลามันแก้งานมันแก้ยากถ้าเป็นซิลิโคนนะเขาต้องใช้ปูนยาแนวหรือ ไอ้ผงยาแนวอ่ะเนี่ยเวลามันแก้ไขยากเห็นไหม ดูกล้องเข้ามาใกล้ๆเนี่ย วันๆไม่ทำหาอะไรทำแต่งานแก้ อยู่นี่แหละ แล้วก็ไม่อยากพูดให้กันนะก็สายช่างเหมือนกันนะแต่ทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกเห็นไหมเนี่ย ซิลิโคนเนี่ยเขาไม่ใช้กันหรอกซิลิโคนอ่ะ สายช่างเขารู้ดีนะ ยาแนวอย่าใช้นะซิลิโคนบอกเลย เนี่ยเวลามันแก้ไขมันแก้ยากเห็นไหม ช้า โอเคเดี๋ยวดูตอนเสร็จ แก้ว หลังจากที่เราแก้ไขสุขภัณฑ์แล้วตอนนี้เราก็เริ่มทำการยาแนวนะตอนนี้เราติดเสร็จแล้ว ตอนนี้เราช่างของเรานะ กำลังทำการยาแนวเนี่ย นะครับยาแนวคุณต้องใช้นี่นะ ผงยาแนวนะไม่ใช่ไปใช้ซิลิโคนนะ ดูไว้ด้วยนะ เนี่ยครับผมยาแนวแล้ว ยาแนวเราก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่ยาแนวเสร็จโอเคครับ นี่ครับตัวที่เรายาแนวเสร็จนะ เนี่ยครับ ก็ยาแนวก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ ยาแนวครับผม เนี่ยนะก็คืออันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะ นี่คือเสร็จเรียบร้อย 100% เนี่ยตอนนี้เราก็จะโปรเทคก่อนเพราะว่า มันจะมีงานพวกงานตรงนี้น่าจะติดฝักบัวนะไอ ติดสายชำระนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะคนไหนที่ติดเป็นแล้วหรือว่าเก่งแล้วก็ เลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องดูนะเพราะว่า สายใครสายมันนะ แนวทางใครแนวทางมัน โอเคครับผม จบคลิปไปเพียง เท่านี้ครับผม ช่างสุริยาประปาซิ่ง แก้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ